ไปกันที่จังหวัดนราธิวาสบ้างนะคะ คนร้ายได้ก่อเหตุเอาป้ายผ้าไปแขวนตามต้นไม้ต่างๆ รวมไปถึงไปพ่นสเปรย์สีบนถนน สี่ จุดด้วยกันในพื้นที่ของอำเภอ สี่ อำเภอในจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของแนวร่วมก่อความไม่สงบ ที่ต้องการสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่ค่ะ ตำรวจสภ.ระแงะจังหวัดนราธิวาสรับแจ้งว่ามีคนร้ายผูกผ้า ผูกป้ายผ้าเขียนข้อความเอาไว้ว่าสันติภาพที่ยั่งยืนมีจริงไหม ริมถนนบ้านทองหมู่ที่ สิบสาม ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยกับเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดอโนไทย และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส ในที่เกิดเหตุก็พบว่าคนร้ายได้ผูกป้ายผ้าเอาไว้ดังกล่าวไว้ตามต้นไม้และเสาไฟฟ้าริมถนน ห่างจากนั้นจากป้ายผ้าเล็กน้อยก็จะพบว่ามีวัตถุต้องสงสัย รูปทรงคล้ายกับกระบอกยาว สี่ นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง สอง นิ้วผูกติดไว้กับเสาไฟฟ้า และมีสายไฟโผล่ออกมา สอง เส้น โดยใช้เทปพันสายไฟสีดำพันเอาไว้โดยรอบ นอกจากนี้คนร้ายก็ยังใช้สีสเปรย์สีแดงพ่นข้อความเดียวกันนี้บนพื้นผิวถนนด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี เข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยดังกล่าว ก่อนจะพบว่าเป็นระเบิดปลอม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังพบว่าคนร้ายได้ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนี้ในอำเภอพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอบาเจาะ และอำเภอยี่งอจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของแนวร่วมกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่ต้องการจะสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบทางกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อจะนำไปเปรียบเทียบกับแฟ้มบุคคลในทำเนียบคดีความมั่นคงต่อไปค่ะ